สวัสดีครับ นี่ วันนี้จะมาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ อันนี้ก็จะออกไข่ แต่ไม่มีเวลาให้ออกแล้วครับ ลูกค้า สั่งออเดอร์ด่วนครับ คงต้องจับขายแล้วล่ะครับ นี่ครับ เราล้างท้องตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ให้กินฟักทองไป เดี๋ยวต้องเอาไปส่งลูกค้าก่อน5 โมงวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้อง ลากันตรงนี้แล้วนะครับ ช่วงที่ผ่านมาคืออากาศมันแปรปรวนนะครับ ก็เลยเลี้ยงโตช้าไปหน่อย จะมาไล่เก็บครับ เก็บโชว์เลยครับเนี่ย หมดเวลากินแล้วครับ เนี่ยดูผมจะให้ดูนะครับ แต่ละแผงผลผลิตมันก็ไม่เยอะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ผลผลิตแต่ละแผง เราก็เขย่าเลยครับ เห็นไหมครับเขย่ามันก็จะมาอยู่ในนี้ แมงสะดิ้งนี่มันคือความภูมิใจของฟาร์มเลยนะครับเนี่ย แผนกล้องครับครับ เดี๋ยวผมจะยกให้ดูครับทีละ2ถาดเลยไล่ดูข้างในนะครับโอ้โห อันนี้ลูกค้าออเดอร์ครับ7 กิโลครับ จะต้องต้มไปส่งเลย ไม่ต้มครับบอกนึ่ง เขาอยากให้นึ่งครับ ไม่ต้องครับถ่ายเฉยๆครับ เหนื่อย
พี่ลองดูก่อน
ครับ เราจับให้ดูทีละถาดครับ ถาดจับขึ้นมามันก็จะหนักประมาณนี้ พลิกซ้ายขวาเห็นไหมครับ แล้วก็สลัดลงเลย ไข่แน่นๆครับเที่ยวนี้ นี่ครับโอ้โห เพียบ